สวัสดีครับผมสายเทมิสิกครับ ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอฟ จี สองห้าหนึ่ง ตัวนี้ของเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะ ตอนแรก มันมีลูกค้า สองสาม เจ้าที่ถามผมหา สองห้าหนึ่ง แต่จำไม่ได้แล้วไม่รู้แชทอยู่ไหน <laughs> พอดีคุยกับลูกค้าเยอะจำแชทไม่ได้ อ่า ตัวนี้ สองห้าหนึ่ง ของเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดของกีตาร์นะครับผม เดี๋ยวขอขอเล่นดูก่อน ตัวนี้ตัวนี้แต่ชิ่งดีมากเลย เสียงดีเสียงดี โอเค ตัวนี้หลังเสือสวยมากๆ นี่ ส่วนใหญ่ สองห้าหนึ่งอ่ะ เขาจะเน้นพวกลายไม้ข้างหลังกันเยอะนะครับผม สองห้าหนึ่ง กับ สองห้าหนึ่ง บี ส่วนตัวผมผมถ้าผมถามผมนะ มันมีตั้งคำถามหลายท่านที่เคยถามว่า มันต่างกันยังไง คือจริงๆอ่ะผมอ่ะชอบ สองห้าหนึ่ง ปกติดีกว่า เพราะว่า สองห้าหนึ่ง อ่ะผมชอบ pickguard มัน มันจะเป็นคล้ายๆกับพวกอ่า อ่า เนี่ยมันจะเป็นลายหินอ่อนแบบเนี้ยมันสวย แต่ถ้าเป็น สองห้าหนึ่ง บี มันจะเป็นสีดำไปเลย อันนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม โอเค แต่ส่วนแต่ส่วนอะไรเรื่องเสียงใกล้เคียงกันนะครับผม ตัวนี้ สองห้าหนึ่ง Made in Japan ป้ายส้มนะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับผม ตัวนี้เปิดราคาให้ก่อนเลย สวยมากๆ อ่า ลายไม้สวย สภาพดีนะครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ไล่จากหัวเลยแล้วกัน ไล่จากโลโก้เรือเต็ม จริงๆการเล่นกีตาร์ ถ้าเราจะซื้อพวกกีตาร์มือสอง หรือสะสมหรือเอาไว้เล่นพวกกีตาร์งานวินเทจอ่ะ ผมอยากให้ดูพวกลูกบิดพวกโลโก้ อย่าให้มันหลุดลอกนะครับผม จะซื้อทั้งทีก็ซื้อให้มันดีๆหน่อย <laughs> หลายท่านอ่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นพวกของถูกเป็นหลัก แต่ว่าสภาพไม่สภาพเละมันมันก็ไม่น่าเล่น มันก็ไม่น่าซื้อหรอกนะครับผม ดูดูกันหน่อยนะครับผม เล่นกีตาร์พวกนี้ อยากให้ดูสภาพร้านไหนที่สภาพดีๆเราก็ไอ้นี่ไป โอเค โลโก้เหลือเต็มครับ binding รอบหัวสวย อ่า ลูกบิดเดิมๆ Yamaha Japan อ่า อ่า fingerboard fret เหลือเต็มเลยครับ สวยมากๆ สภาพดี ตัวนี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้ม ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมี จุดเดียวนะ เล็กน้อย อ่า ข้างหลังสวยเลยนะครับ นี่สวยมากๆ โอเค ตัวนี้สภาพเกือบนางฟ้าเลยนะครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วกัน ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับผม ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยนะ สองห้าหนึ่ง เป็นหลายท่านนิยมเล่นกันเยอะ อ่า สายที่ผมขึ้นให้ผมจะใช้เป็นสายเบอร์สิบนะครับผม ตัวนี้ให้แบบเล่นกันง่ายๆนะครับผม สลัมคอร์ดมันมากเลย โอเค ยามาฮ่าญี่ปุ่นเล่นไปเลยรุ่นไหนก็ได้ ขอให้เป็น Made in Japan ไต้หวันก็เหมือนกัน น่าเล่นเกือบทุกตัวนะครับผม สวยตัวเนี้ย ห้าพันสามร้อย ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องคอมเมนต์ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เท่าไหร่ อ่า ห้าพันสามร้อย ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิม ค่าส่งแบบเก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำห้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางนะครับผม เอาตามนี้แหละ โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วย สองห้าหนึ่ง หลังเสือสวยมากๆ ตัวนี้ โอเค ขอบคุณครับ